สวัสดีครับ อยู่กับผมแซม วิ่งครับ เอ้า อยู่กับมิมล้อเหล็ก มาทำอะไรเนี่ยวันเนี้ย โอ้โห อู้ ดินสวยแท้ ทำทางหรือเปล่า เดี๋ยวเดินอ้อมๆ มาดูทางนี้หน่อยสิ ดินยังสวยไหม วันนี้เราอยู่ในดงครับ เหมือนเดิม อยู่ในดง น่าจะขุดคลองแล้วก็เอาดินคลองไปทำทางครับ โอ้ มีแต่ทรายเลยไหม ปานทรายเฮ็ดบ้านวะพี่น้อง โอ้ เอา เอื้อมมาเลยลูกพี่ ทำชั่วโมงครับ ยังหล่อเหมือนเดิมครับ น้องมรกต <laughs> ยังหล่อเหมือนเดิม ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ดินสวยจริงครับพี่น้อง โอ้ ทรายจ๋าเลย <laughs> แต่หกล้อนี้จะกลัวสิ่งนี้ครับ <laughs> หกล้อนี่จะกลัวสิ่งนี้ กลัวทรายนี้จัด ถ้ามันได้ฟูเนี่ยเผาค่าขาดได้เลยครับ แต่วันนี้ไม่ได้เอาหกล้อมาวิ่งครับ ทำงานเดี่ยว ขุมทรัพย์ชัดๆนะเนี่ย เอาทำบ้านได้ไหม ทุกคน ทำบ้านได้หรือเปล่า ตรงนี้ก็ทำงานเดี่ยวไปก่อนครับ ช่วงหน้าฝน หกล้อวิ่งไม่ได้ครับ หกล้อลงไม่ได้ เขาปลูกข้าวปลูกอะไรกันหมดแล้ว ไปเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ